ทุกคนคลินิกหรืออะไร คือไม่บอกไม่รู้เลยว่ามันคือคลินิก สบายใจมากเลยนะในการที่มาหาหมอโคตรดีเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามีนัดกับ GP ค่ะ ไปปรึกษาคุณหมอนะคะว่าเรื่องของเมนนะคะ เพราะว่าเมนมันมาแบบ 3 อาทิตย์ติดกันเลยอะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเอฟเฟกอะไรกับ body เราไหม ก็เลยโอเค make appointment ไปปรึกษา GP ปรึกษาคุณหมอเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันปรึกษาฟรีทุกคน เราแบบได้บอกกันไปในคลิปแรกแล้วนะคะ EP แรกว่าการที่เราจ่าย insurance เราจะได้ปรึกษาคุณหมอเนี่ยฟรีนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะเป็นยังไงในการไปปรึกษาคุณหมอค่ะ เรามีนัดตอน4 โมงเย็นนะ แต่ว่า ตอนนี้มันประมาณ3 โมงแล้ว เราจะมาเตรียมตัว เดินทางไปหาคุณหมอที่สาขาใกล้บ้านนะคะ เราไปดูกันว่าการปรึกษาครั้งนี้เราจะใช้เวลากี่นาที มันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างในการไปปรึกษาคุณหมอนะคะ เราพร้อมแล้วค่ะ ไปปรึกษาคุณหมอกัน มัน7 องศาทุกคน เราก็เลยต้องใส่ผ้าพันคอกัน ดีนะที่เราเช็คพยากรณ์อากาศอะไม่งั้นเราคงแบบ ไปออกไปโดยที่แบบหนาวสั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดีหน่อยที่แบบว่าเราเช็คแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าตามพยากรณ์อากาศ ก็เลย จริงๆน่าทาสีปากแล้วนะ เพราะว่า ผ้าพันคอมันปิด <laughs> ก็คือจริงๆ ถ้าเราต้องประหยัดลิปอะเราก็ทำแบบเนี้ย ไม่มีใครเห็นนะทุกคน <laughs> โอเค อันนี้คือ ready สุดๆละ เราจะออกไปได้แล้วค่ะ ไปเลย พร้อมแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปหาหมอนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้โดนจ่ายยาไหมหรือว่า จะเป็นอะไรไหม ทุกคนถามว่าเราได้พกอะไรมาไหมเราไม่ได้พกอะไรมาเลยนะ ตอนนี้คือหนาวมาก ทุกคนคือคลินิกอะปกติแล้วถ้าเราจะ register แบบหมออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสาขาใกล้บ้านทุกคนให้เราเลือกที่มันใกล้ที่สุดนะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล ใกล้ถึงแล้วค่ะ เราเดินมาแค่มัน5 นาทีก็ถึงแล้ว นี่เรามาก่อนเวลามัน20 นาที มาดูกัน จะเป็นยังไง คลินิกของเราจะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะ ทุกคนคลินิกหรืออะไร ใครรู้บ้างว่าอันนี้คือคลินิก มันคืออยู่ตรงนี้อะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู อยู่ตรงนี้นะ ใครรู้บ้างว่ามันคือคลินิกอะ คือไม่บอกไม่รู้เลยว่ามันคือคลินิก หน้าตาคลินิกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Hey, I have an appointment.
Yeah, what's your name?
PoonPanisara.
What time's your appointment?
4:30.
Right, take a seat.
Yeah, thank you. ตรงนี้นะคะคือ reception นะคะ เราแค่บอกว่าเราชื่ออะไรแล้วก็ นัดคุณหมอไว้กี่โมงแค่นี้เราก็เข้ามาปรึกษาได้แล้ว เราไม่ต้องเอา ID card หรือว่าไม่ต้องเอาพาสปอร์ตหรือว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะ โคตรดีเลย เราก็แค่นั่งสวยๆ รอคุณหมอนะคะ ไม่มีคนเลยวันนี้ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าคุณหมอเรียกใช่ไหมคุณหมอจะเดินเข้ามา แล้วก็ มาเรียกชื่อ แล้วเราก็เดินเข้าไป แล้วก็ปรึกษา ตอนนี้เราก็นั่งรอไปก่อนนะคะ เป็นอย่างนี้เลย มาดูกันตื่นเต้นมากเลยว่าแบบจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวที่นี่คือมันมีกฎอยู่ที่ว่า GP เนี่ยจะสามารถให้คำปรึกษาเราประมาณแบบ 10 นาทีเท่านั้นนะทุกคน ทุกคนคิดว่าคลินิกที่นี่เป็นไงบ้าง มันเหมือนคลินิกไหม แล้วก็ทุกคนรู้สึกยังไงกับคลินิกแบบนี้นะคะ ลองคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ อันนี้คุณหมอก็คือจะมาเรียกแล้วค่ะ
Are you okay just to room one, please, the first door?
First start.
Yes, please.
Yeah.
Just take a seat. How are you today?
Good. How are you?
I'm fine, thank you.
<laughs>
And you, is that correct?
Yeah.
Perfect. And have you had the pill before?
Yes.
Since you've been on Yucella, you've had non-stop bleeding.
Yeah.
Oh, right.
Okay, let's do it.
Just take a check in. And just hold out, please. And just take some deep breaths.
Did you walk in? You walk, yes, most likely the reason.
Yeah.
And just take some deep breaths again. And a bit more. And if I can just get your weight as well, please. So if you just want to pop yourself onto the scales over here. Perfect. Pop yourself back up again. Perfect. So I've issued you your pill, and you should be able to get that from the pharmacy in the next 24 to 48 hours. Usually by tonight. Is that going to Boots Market Street?
Yeah.
Perfect. That should be there by tonight. You can have a look on the screen. It's been changed to Yasmin.
Okay, yeah.
Is that okay?
เราเพิ่งออกมาจากห้องนะห้องหมอ แล้วก็กลับบ้านได้เลย แล้วรู้ไหมว่า โอเคมากเลยอะทุกคนคือดีมากคุ้มมากเลยพอเรามาใช่ปะแล้วหมอเขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะให้ยาไปนะ ยาตัวเนี้ยให้ไปเลย1 ปี ทุกคน1 ปีเลยอะ1 ปีคือ โอเคมาก คือถ้าสมมติเป็นที่ไทยคือถ้าเป็น1 ปีหมดไปแล้วประมาณแบบ ก็เป็นหมื่นเลยอะก็โอเคมากแต่ตอนนี้คือได้ฟรีก็คือมันมาจาก NHS ที่เราเคยพูดไปในคลิปกันก่อนนะคะ ลองไปดูกันได้นะ ว่ามีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะเดินทางกลับบ้านนะแป๊บเดียวเองทุกคนก็10 นาทีคือกลับบ้านได้เลยอะไม่ต้องทำอะไรเลยอะไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องเขียนไม่ต้องกรอกข้อมูลหรือว่าไม่ต้องแบบขออะไรเลยเว้ยทางไหนว่ากลับบ้านเออทางนี้แหละ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือวัดความดันแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะ แล้วก็เหมือนเขาก็จะตรวจว่าเออเราผิดปกติตรงไหนอะไรยังไงไหมแค่นั้นเองทุกคนแล้วก็เขาก็แบบ suggest ว่าเออเนี่ยเราจะต้องใช้ยายังไงอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวทุกคนเราได้ยาฟรีแล้วก็กลับบ้านได้เลย แต่ถ้าสมมติเรามีอะไรที่แบบซีเวียมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งเราไปอีก department หนึ่งหรือว่าเขาจะแบบเหมือนมีแบบพวก test kit อะไรอย่างเงี้ยให้เรานะคะ ตอนนี้จะมาแวะซื้อถั่วที่เทสโก้กันนะ ตรงไหนวะถั่วอยู่ไหนอ่ะไม่ใช่ถั่ว ถั่วอยู่ไหนอ่ะ เจอแล้วแบบไหนดี นี่ถั่วแบบ Thai sweet chilli ถ้ามี Clubcard เราจะจ่ายเหลือแค่เพียง 1.5 นะทุกคนจาก 2.5 คุ้มมากเลยอะ ตอนนี้แหละ ได้ถั่วมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมาเช็คเอาท์
Don't forget to scan or tap your club card. Payment accepted. Thanks for shopping.
เราก็ได้ออกมาแล้ว สบายใจมากเลยนะ ในการที่มาหาหมอแบบเนี้ย local GP แบบเนี้ย ดีมากๆเลยอะ เหมือนก็ไม่เป็นคน support อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือราคาค่า insurance ก็คือแพงเหมือนกันสำหรับที่นี่ มันก็ตามแบบคุณภาพไปนะทุกคน วันนี้เราก็ได้เคล็ดลับดีๆไปเยอะเลยนะว่าถ้าสมมติว่าใครมาที่นี่เราก็ สามารถมาหาหมอมาปรึกษาหมออะไรอย่างเงี้ยได้ฟรีนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน คลิปหน้าๆเราจะได้มาให้เคล็ดลับดีๆกับทุกคน หลาย ๆ เรื่องอีกนะคะ เกี่ยวกับประเทศอังกฤษมันมีหลายๆเรื่องมากเลยที่แบบ เราอยากจะแชร์เราอยากจะ ให้ทุกคนได้รู้และทุกคนได้เห็นกันว่าการมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมันคุ้มกับทุกคนไหมเป็นกำลังใจให้ปูในการสร้างคลิปเรื่องต่อๆไปแล้วก็คอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะที่ดูจนจบนะ แต่จะปิดคลิปด้วยตรงนี้นะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ